แฮปปี้มาก แต้วควงไฮโซณัยฉลองครบรอบ 6 เดือน โพสต์หวานขอบคุณที่เข้ามาในชีวิต หวานไม่หยุดเลยจริงๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพร กับหวานใจไฮโซณัย ที่สาวแต้วมักขยันโพสต์รูป ลงคลิปสวีทแบบถี่ยิบ แถมก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งตอบแบบเขินๆว่า สามารถยกสถานะแฟนให้ฝ่ายชายได้แล้ว ล่าสุดแต้วก็ออกมาตอกย้ำความสวีทเบอร์แรง ขณะดินเนอร์หรูกับหนุ่มณัย ในวันครบรอบ 6 เดือน พร้อมแคปชั่นหวานภาษาอังกฤษ ที่แปลว่า 6 เดือนแล้ว และฉันก็มีความสุขมากที่คุณเข้ามาในชีวิต ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันครบรอบ แน่นอนว่าในวันดีๆ ก็ต้องมีโมเมนต์ดีๆ เกิดขึ้น
มีคำไหนให้แปลไหม
จากคลิปที่แต้วได้ลงใน IG นั้น เธอได้มอบการ์ดที่เขียนด้วยลายมือตัวเอง ถ่ายทอดความรู้สึกเป็นตัวอักษรให้กับไฮโซณัย ซึ่งไฮโซณัยได้รับไปแล้ว ถึงกับนั่งอ่านด้วยรอยยิ้มแก้มปริไปเลย
ดอกไม้สวยจังเลย
แล้วฝ่ายชายก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน มอบดอกไม้ช่อยักษ์สุดสวยให้กับหวานใจด้วย
คนให้น่ารักกว่าอีก
หลายคนเห็นภาพดังกล่าวแล้ว ต่างเข้ามาแสดงความยินดี และกดไลค์ส่งหัวใจกันอย่างรัวๆ พร้อมกับแซวว่า สวีทกันแบบนี้จะไม่ให้คนโสดอิจฉาตาร้อนได้ยังไงนะ